สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฮัลโหล มา YouTube Friend สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้ก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเช็คเอาท์นะคะทุกคน เช็คเอาท์ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็จะรอลูกสาวมาแล้วก็จะลงไปนะคะทุกคน ก็มาทานอาหารเช้าด้วยกันเช่นเคยนะ วันนี้มีข้าวต้มกุ้งนะคะ ข้าวต้มกุ้งแล้วก็ต้มจืด ต้มเลือดหมูนะคะทุกคน มาทานด้วยกันเลยนะ ก่อนที่จะกลับบ้านแล้วก็ลองลองท้องก่อนเนาะ อืม เผ็ดแซ่บเหมือนเดิม อืม พอกินข้าวหงหรือเปล่าทุกคน <laughs> ตื่นมาก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสามนะทุกคนก็มาดู YouTube ของเพื่อนๆเนาะอากาศข้างนอกวันนี้ก็ร้อนนะคะทุกคน เกือบสามสิบองศาเลยทีเดียวนะคะ อืมทุกคน สายมากแล้วสิบโมงกว่า อืมเก้าโมงกว่าทุกคนยังไม่สิบโมง อืมทานรองท้องก่อน เดี๋ยวเราจะหิวมากนะคะ กว่าลูกสาวจะมานะ วันนี้ลูกสาวจะขับรถให้นั่งเป็นวันแรกนะทุกคน วันนี้อยู่บ้านไม่เคยให้เขาขับนะ เพราะว่าไม่ไว้ใจเขา เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะทุกคนเนาะอืมซอยนี้เล็กๆนะ เขาบอกว่าเขาขับได้นะทุกคนก็คอยดูนะ วันนี้ก็จะนั่งรถให้เขาขับนะอืมธรรมดาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างนะทุกคน ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ขับรถให้ลูกนั่ง ขับรถให้สามีนั่ง ทำนู่นทำนี่ไปอะไร มาปีนี้นะทุกคน ปีนี้ทุกคนช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลยนะ ลูกสาวก็ทำอะไรได้เองหมดเลย ขับรถหรือว่าไปซื้อข้าวซื้อของอะไรนะ คุณสามีที่คุณลุงอูเบอร์ไปอยู่เยอรมันก็ทำอะไรเองได้หมดทุกอย่างเลยทุกคน คุณลุงขับรถเก่งมากที่นั่นแต่อยู่เมืองไทยคุณลุงไม่ขับนะทุกคน ก็เลยเป็นอะไรที่เราแบบว่าเออสบายขึ้นสบายสบาย เบาสบายมากเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องรับภาระ ที่หนักที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนทุกคนช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลย อืม ทานด้วยกันนะ อืม ชิมต้มเลือดหมูทุกคนก่อนจะกลับเนาะ อืมอร่อยดีค่ะ อันนี้เราจะไม่ปรุงนะทุกคนทานจืดๆนะเพราะอันนั้นเผ็ดแล้ว อืม อืม เครื่องปรุง อืม อืม โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ขอบคุณที่มาส่งจนวันสุดท้ายนะคะวันนี้คือวันที่สิบห้านะทุกคนที่จริงต้องอยู่ต่ออีกคืนหนึ่งคืนนี้นะเดี๋ยวเช็คเอาท์พรุ่งนี้แต่ว่า คุยกับทางโรงแรมโรงแรมบอกว่าโอเคนะคะออกได้เพราะเราครบสิบสี่วันแล้ว นะคะทุกคนเนาะเราคิดถึงบ้านด้วย คิดถึงแมวคิดถึงสวนคิดถึงสระว่ายน้ำอะไรทุกอย่างเลยโอเคนะคะขอบคุณอีกครั้งจ้ะขอบคุณทุกคนที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันมาให้กำลังใจกันนะคะมาทานข้าวด้วยกันจนมื้อสุดท้ายจนส่งกลับบ้านนะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะกลับไป เยี่ยมเพื่อนๆทุกช่องนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะอาจจะช้าหน่อยหรืออะไรนะคะก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะแต่ว่ากลับไปแน่นอนนะคะทุกคนขอบคุณอีกครั้งนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันที่บ้านนะทุกคนบ๊ายบาย